วันนี้ยายจะผัดผักนะ ผักบรอกโคลี่กะหล่ำปี ก็จะมีหมู มีกระเทียมสับ แล้วก็มีพริกจินดาหั่น แล้วก็เหมือนเดิมน้ำพริกกะปิ ปลาทูทอด อืม วันนี้นะของวันนี้ วันนั้นหมดแล้วที่ทอดวันนั้น แล้วหมูหมักนี่ยายจะหมักใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลเท่านั้นเองนะทุกคน ยายไม่มีอย่างอื่นซับซ้อนนะ เนี่ยแค่นี้ก็นิ่มแล้ว เนี่ย เดี๋ยวเวลาสับเห็นไหมเงาใช่ไหม ถ้าใครอยากให้ นิ่มๆ ก็ เติมน้ำมันพืชลงไปอีกหน่อยใส่ นานๆยายจะใส่ ถ้ายายไม่ลืมยายก็ใส่ ถ้ายายลืมยายก็ไม่ได้ใส่ มันจะทำให้หมู นุ่ม น้ำตาลก็ช่วยได้เยอะ น้ำตาลช่วยทำให้หมูนุ่ม ยายไม่เคยใส่หรอกนะ ไอ้ไอ้เบกเบกดาดาอะไรน่ะ เหมือนเดิมทุกคน กระทะใบเดิม กระทะใบเดิมของยาย เทน้ำมันลงไป ผัดอะไรทุกอย่างนะ ถ้าใส่น้ำมันเยอะจะน่ากิน แต่ยายจะใส่น้อยเพื่อสุขภาพนะ ก็ใส่กระเทียมเจียวลงไป เจียวกระเทียมให้หอม แล้วก็ใส่หมูลงไป ดูให้หมูเป็นสีขาวนะทุกคน พอหมูเป็นสีขาวทั่วแล้วเราก็ค่อยใส่ผัก ตอนนี้ยังไม่ทั่ว หลังบ้านยายอ่ะ เวลาตอนบ่ายเนี่ยแดดมันส่องอย่างเงี้ย ยายก็ต้องปิดม่านเข้ามา แล้วก็เปิดไฟช่วย ไม่รู้ทุกคนจะเห็นชัดไหม ถ้าถ่ายตอนเช้าอ่ะ โอเคอยู่ ตอนนี้ถ้าถ่ายถ่ายบ่ายอ่ะ ตะวันจะมาทางหลัง หลังตึก หมูก็ขาว ขาว แต่ไม่ขาวหมด อ่า ถ้าเรียก ถ้าสุกก็เรียกสุก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยายจะใส่พร้อมกันเลยนะ บรอกโคลี่กับ กะหล่ำ อืม เริ่มมาอีกแล้วความจำเสื่อมของย่าเริ่มกลับมาอีกแล้ว น่ากินมากทุกคน ยายก็จะใส่น้ำนิดหน่อย ตอนนี้ตาเขาก็ไปรับหลานแล้ว ยายขอเพิ่มน้ำอีกหน่อย น้ำร้อน เมื่อกี้ก็น้ำร้อนนะ ยายเทจากกาใส่ถ้วย นี่ก็น้ำร้อน ใส่ซอสฝาเขียว น้ำปลานิดหน่อยนะ ซอสฝาเขียวเค็มอยู่แล้วนะ แล้วก็ใส่ชูรส เดี๋ยวยายจะชิมดูว่ามันหวานไหม ถ้ามันหวานยายก็จะไม่เติมน้ำตาล ถ้าหวานยายก็จะใส่น้ำตาลไปหน่อย อร่อยแล้วนะทุกคน ไม่ต้องเติมเลย หวานผัก บรอกโคลี่หวานมาก เดี๋ยวยายเอาให้ผักสุกอีกหน่อยก่อน น้ำผักออกเยอะเลย ยายเติมน้ำเข้าไป พอน้ำผักออกเยอะเลย แต่ว่าดีนะยายชอบ ทำอะไรถ้ามีน้ำแล้วเวลากินข้าวแล้วมันซด อร่อย ยายก็จะใส่พริกพริกเป็นรายการสุดท้ายนะ จริงๆยายจะใส่ก่อนแหละใส่พร้อมไอ้พวกนั้นแหละ แต่ใส่แล้วยายจามไง เวลาทำกับข้าวจามก็เกรงใจคนดูเหมือนกัน คลิปไหนมีไอมีจามขอโทษขออภัยด้วยค่ะ โอเคยายก็พอแค่นี้เนาะ อืม ตักเลย เขียวเขียวแดงแดงทุกคน เสร็จแล้วผัดผักบล็อคโคลี่ของยาย ยายก็มีผัดผักน้ำพริกกะปิ ปลาทูทอดแล้วก็มีแตงกวามะเขือนะคะอยู่ในตู้เย็น ทุกคนมากินข้าวกับยายค่ะ ทำกับข้าวเสร็จก็มาแล้วพระพิรุณทำงานแล้ว ดูนะทุกคน ดีนะเด็กนักเรียนกลับแล้ว หลังหลังตึกยายร่มรื่นนะมีแต่ต้นไม้ไหม นู่นเรื่อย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 มา นี่ แล้วก็มีชะอมด้วยนะมีชะอมให้กินด้วย มีเชอรี่มีมะลุม นี่ต้นโพใหญ่
นั่งบีบสิว